ติวาระอุปาทานิโรธวาระ ปัจจุปันนวาระ อนุโลมนัยปุคโลกาสวาระ รูปขันธมูละ เวทนาขันธมูลียมกะ อนุโลมปุจฉา ยัสสะยะถะ
รูปขันโท
อุปัชชติ
ตัสสะ
ตัฏฐะเวทนาขันโท นิรุชฌติติ รูปขันธ์กำลังเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด เวทนาขันธ์ก็กำลังดับแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาโนไม่ใช่แสดงองค์ธรรมและการ
จำแนก
โกฏาสะ
ใน
อนุโลมปุจฉา ยัสสะยัตถะ
รูป
ขันโท อุปัชชติเป็นสันนิฐานบท
ตัสสะตัฏฐะเวทนาขันโท
นิรุชฌติเป็นสังสยบท องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลเสขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวกาลภูมิที่เรียกว่า
อุปาทขณสมังคีของปัญจปฏิ
ปัญจโวกาละ
ปฏิสนธิจิตสิบ
ห้าเจตสิกสามสิบห้ากัมมชกลาปสามเจ็ดสี่กับปัญจโวกาลภูมิยี่สิบหก
สุคติ
เหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในอสัญญาสัตตภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณสมังคีของชีวิตตนวกกลาปที่เกิดในขณะแรกกับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่ง องค์ธรรมของสังสยบทไม่มีฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นโมฆะปัญหาถามว่ารูปขันธ์กำลังเกิดในบุคคลใดในภูมิใดเวทนาขันธ์ก็กำลังดับแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม
พระองค์จึงทรงแก้โดยปฏิเสธวิสัชนาว่า
โน ซึ่งเป็นคำปฏิวิสัชนาปฏิเสธองค์ธรรมของสังสยบท เพราะว่า
ปุถุชนสี่
ผลเสขบุคคลสาม
ซึ่งกำลังเกิด
ในปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคี
ของปัญจโวการ
ปฏิสนธิจิตสิบห้าเจตสิกสามสิบห้า
กัมมชกลาภสามเจ็ดสี่กับปัญจโวการภูมิยี่สิบหกสุคติ
อเหตุกะบุคคลหนึ่ง
ซึ่งกำลังเกิดในอสัญญาสัตตภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของชีวิตตนวกกลาปที่เกิดในขณะแรกกับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่ง
ซึ่งเป็นองค์ธรรมของ
สันนิฐานบท
เหล่านั้น
แม้ว่ารูปขันธ์กำลังเกิด
กำลัง
กำลังเกิดแต่
เวทนาขันธ์ไม่ใช่กำลังดับ
ปฏิ
โลมปุจฉา
ยัสสะวาปนะ ยัสสะวาปนะ
ยะถะ
เวทนาขันโท นิรุชติ ตัสสะตัทธะรูปขันโท อุปัชชติติ หรือว่าเวทนาขันธ์กำลังดับ
กับ
แก่บุคคลใดในภูมิใด
รูป
รูปขันธ์
ก็กำลังเกิด
แก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม
วิสัชนา โน
ไม่ใช่
แสดงองค์ธรรมและการ
จำแนกโกฏฐาสะใน
ปฏิโลมปุจฉายัสสะวาปนะยัตถะเวทนาขันโท นิรุชติ เป็นสันนิฐานบท ตัสสะตัทธะรูปขันโท อุปัชชติ
เป็นสังสยบท
องค์ธรรมของสันนิฐานบท
ได้แก่
ปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายในจตุโวการภูมิ ปัญจโวการภูมิ ที่เรียกว่าภังคขณะสมังคี
ของจุติจิตสิบเก้าเจตสิกสามสิบห้า
กัมมัชรูปที่ดับครั้งสุดท้ายกับจตุโวการภูมิสี่ปัญจโวการภูมิยี่สิบหก องค์ธรรมของสังสยบทไม่มีฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นโมฆะปัญหาถามว่า
หรือว่า
เวทนาขันธ์กำลังดับแก่บุคคลใดในภูมิใด
รูปขันธ์
ก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม
พระองค์จึงทรงแก้
โดยปฏิเสธวิสัชนาว่าโนซึ่งเป็นคำวิสัชนาปฏิเสธองค์ธรรมของสังสยบทเพราะว่าปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าทางพระขณะสมังคีของจุติจิตสิบเก้าเจตสิกสามสิบห้ากัมมัชรูปที่ดับครั้งสุดท้ายกับ
จตุโวการภูมิสี่ปัญจโวการภูมิสี่ยี่สิบหก
ซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทเหล่านั้นแม้ว่าเวทนาขันธ์กำลังดับแต่รูปขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิด โอเคโอเคโอเค ได้ ได้
ยวัต
ปวัตติวาระอุปาทวนิโรธวาระ
ปัจจุบันนวาระปัจจ
นิกนัย
อุปโลกาสวาระรูป
ขันธมูละเวทนาขันธ
มูลียมกะ อนุโลมปุจฉา ยัสสะยัตถะ
รูปขันโท นุปัสสติ
ตัสสะตัฏฐะเวทนาขันโท
นะนิรุชติติ
รู
ปขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด เวทนาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังดับแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนา
จตุโวกาลา
ปัญจโวการาจวันตานัง
เตสังตัตถะรูปขันโธ นุปัชชติ โนจะเตสังตัตถะเวทนาขันโธ นะนิรุชฌติ อรูปังอุปปัชชันตานังอสัญญาสัตตาจวันตานังเตสังตัตถะรูปขันโธจะ นุปัชชติ เวทนาขันโธจะนะนิรุชฌติ เมื่อบุคคลเหล่านั้น กำลังตายในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิ
ในภูมินั้น รูปขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิดแต่เวทนาขันธ์กำลังดับ แก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังเกิดในอรูปภูมิและกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิ ในภูมินั้น รูปขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังเกิดเวทนาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังดับ
แสดงองค์ธรรมใน อนุโลมปุจฉา
ยัสสะยัตถะ
รูปขันโธนุปัชชติเป็นสันนิฐานบท ตัสสะตัตถะเวทนาขันโธนะนิรุชฌติเป็นสังสยบท องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ปุถุชนสี่
ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายในจตุโว ในจตุโวการภูมิ
ปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าทางทักขณสมังคีของจุติจิตสิบเก้าเจตสิกสามสิบห้ากรรมชรูปที่ดับครั้งสุดท้ายกับจตุโวการภูมิสี่
ปัญจโวการภูมิ
ยี่สิบหก
และ
และ
ปิ
ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิด
ในอ อรูปภูมิที่เรียกว่าอุ
ปาทขณสมังคีของอรูปปฏิสนธิจิตสี่เจตสิกสามสิบกับอรูปภูมิสี่สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง
ซึ่งกำลังตาย
ในอสัญญาสัตตภูมิที่เรียกว่าภังคขณสมังคีของชีวิตนวกกลา
ที่ดับครั้งสุดท้ายกับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่ง องค์ธรรมของสังสยบท
ได้แก่ องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น
ปฏิโลมปุจฉา ยัสสะวาปนะยัตถะเวทนาขันโท นะนิรุชติ ตัสสะตัตถะรูปขันโท นุปัชชติติ หรือว่าเวทนาขันธ์
ไม่
ใช่กำลังดับแก่บุคคลใด
ในภูมิใด รูปขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้น
ในภูมินั้นใช่ไหม
วิ
สัชนา
ปัญ
ปัญจโวกาลัง อุปปัชชันตานังอสัญญาสัตตัง อุปปัชชันตานังเตสังตัตถะ เวทนาขันโท
นะนิรุชติโนจะ
เตสัง
ตัตถะ
รูปขันโท นุปัชชติ
อรูปังอุปปัชชันตานังอสัญญาสัตตาจวันตานังเตสังตัตถะเวทนาขันโทจะนะนิรุชติ รูป
ขันโทจะ
นุปัชชติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิ และอสัญญาสัตตภูมิในภูมินั้น เวทนาขันธ์
ไม่ใช่กำลังดับ แต่รูปขันธ์กำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น
เมื่อบุคคลเหล่
เหล่านั้นกำลังเกิดในอรูปภูมิและกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิในภูมินั้นเวทนาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังดับรูปขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังเกิด
แสดงองค์ธรรมใน
ปฏิโลมปุจฉา
ยัสสะ
วาปนะยัตถะเวทนาขันโทนะนิรุชติเป็นสันนิฐานบทตัสสะตัตถะรูปขันโทนุปัชชติเป็นสังสยบทองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่
ปุถุชนสี่ผลเสกขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดใน
ปัญจโวการภูมิ
ที่เรียกว่า
อุปาทขณะสมังคีของปัญจโวการปฏิสนธิจิตสิบห้าเจตสิกสามสิบห้ากัมมชกราบสามเจ็ดสี่กับปัญจโวการภูมิยี่สิบหก
สุคติ
อเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลัง
เกิด
ในอสัญญาสัตตภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของชีวิตตนวกกราบที่เกิดในขณะแรกกับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่ง
และ
และ
ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในอรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคี
ของอรูปปฏิสนธิจิตสี่เจตสิกสามสิบกับอรูปภูมิสี่สุคติเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของชีวิตตนวกกลาปที่ดับครั้งสุดท้ายกับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่งองค์ธรรมของสังสยบทได้แก่
องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น
สาธุ